ล้างทำความสะอาดครับ สนามกีฬาฟุตซอลเทศบาลเมืองเดชอุดมครับ งานป้องกันเป็นการทดสอบระดับ ปั๊มน้ำแรงดันไปในตัวครับ นะครับ เราปรับระดับแรงดันได้นะครับ ปั๊มน้ำนะครับ หัวฉีดก็ปรับได้ครับ เป็นการทดลองด้วยครับ เป็นการฝึกใช้หัวฉีดด้วยนะครับ เจ้าหน้าที่คอยคลี่สายให้หนึ่งคนครับ ฉีดล้างไล่ออกเลยนะครับ ทำความสะอาดจัดเตรียมพื้นที่ในการ แข่งขันกีฬาฟุตซอลนะครับ นี่นะครับ ล้างพื้น แรงดันใช้นิดเดียวนะครับ ไม่ได้ใช้เยอะมากนะครับ ตัวนี้ เป็นการทดสอบปั๊มน้ำด้วยนะครับ ดูสายหัวฉีดด้วยนะครับ ดูสายดับเพลิงด้วยนะครับ ว่าตรงไหนมีรั่วไหลไหม เราจะได้ส่งซ่อมบำรุงหรือบำรุงรักษาให้มันสามารถพร้อมใช้งานครับ นี่ก็เป็นภารกิจ อีกอย่างหนึ่งของพวกเราครับ งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ฝ่ายปกครองสำนักปลัดเทศบาลเมืองเดชอุดมครับ เจ้าที่หนึ่งท่านไล่สายออกครับ ปั๊มเราใช้ไม่แรงนะครับ ใช้นิดเดียวนะครับ ตรงไหนที่รั่วเดี๋ยวเราจะซ่อมบำรุงให้พร้อมใช้งานนะครับ เมื่อกี้ทดสอบระบบแล้ว 60 เมตรผ่านนะครับ ปั๊ม นี่เจ้าหน้าที่นะครับ ฝึกหลาย ๆ อย่างนะครับ ความคล่องตัวเวลาเกิดเหตุจริงนะครับ เราเป็นทั้งการฝึกได้ประโยชน์จากการใช้หัวฉีดได้ประโยชน์จากการใช้ ทดลองระบบปั๊มน้ำรถดับเพลิง ได้ประโยชน์หลาย ๆ อย่างครับ ในการ ทดสอบในครั้งนี้รวมทั้งพละกำลังด้วยนะครับ พละกำลังในการ ควบคุมหัวฉีดนะครับ พละกำลังในการลากสาย วางสายเก็บสาย พละกำลังในการปฏิบัติภารกิจนะครับ ซ้อมก่อนนะครับ เวลาที่เกิดเหตุจริงนะครับ นี่ครับ พื้นนะครับเป็นพื้น ซีเมนต์นะครับเป็นพื้นซีเมนต์ทาสี นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องล้างไล่พวก คราบ นะครับต่างๆที่สกปรกออกจากพื้นนะครับ รถดับเพลิง นะครับทดสอบระบบปั๊มน้ำดับเพลิงของเราวันนี้ เปียกนะครับแต่ว่าคนฉีดต้องเปียกหน่อยนะครับ คนลากสายก็เปียก <laughs> น้ำ 4,000 ลิตรโฟม 400 ลิตรนะครับรถ คันนี้ มีทั้งระบบ น้ำดับเพลิงแล้วก็ระบบน้ำยาเคมีโฟมดับเพลิงครับ ผสมกันในถังเลยนะครับ มาดูครับว่า 4,000 ลิตรจะพอหรือเปล่า ในการล้างสนามฟุตซอลขนาดนี้นะครับนี่นะครับ ฉีดไล่เลยครับฉีดไล่เลยนะครับ น่าจะใกล้เคียงครับ 4,000 ลิตร ทดสอบรถปั๊มน้ำทดสอบ หัวฉีดทดสอบสายน้ำดับเพลิงนะครับสายดับเพลิงด้วย หมดไปแล้วประมาณ 2,000 ลิตรนะครับครึ่งสนาม น่าจะเพียงพอครับมาดูรถกันดีกว่าครับนี่ เราเปิดนิดเดียวนะครับนี่เราเปิดนิดเดียวเราไม่ได้เปิดเยอะนะครับ แต่ว่าท่อทางมี การรั่วซึมนิดนึงนะครับ ตรงหัวน็อตเดี๋ยวเราไปซ่อมบำรุงครับ เสียบหัวฉีดนะครับคันเร่งครับ สายน้ำฉีดเสียบตรงนี้นะครับ เปิดในตำแหน่งนี้ครับเปิดนะครับตัวนี้โฟมไม่ยุ่งนะครับโฟม ไม่ยุ่งนะครับส่งโฟม นะครับไม่ต้องนะครับ มาตรวัดแรงดันนะครับ ใช้แค่60นะครับ อันนี้คือมาตรวัดแรงดันน้ำนะครับ มาตรวัดแรงดูดของ น้ำยาเคมีโฟมนะครับ ตรงนี้เป็นการตั้งเปอร์เซ็นต์โฟมครับ เปิดโฟมไปผสมกับน้ำครับ ตรงนี้คือที่เปิดน้ำครับ